สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะครับ คุณครูขอแนะนำตัวใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับ คุณครูชื่อนาย Sittisak Tassana นะครับ หรือว่าครูเต๋านั่นเองนะครับ ที่เราจะได้พบเจอกันไปแล้ว แล้วก็จะได้พบเจอกันในชั่วโมงนี้ด้วยนะครับ วันนี้พละศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้ก็จะเป็นการเรียนเรื่องกีฬาฟุตซอลเหมือนเดิมนะครับ แต่ในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการส่งบอลด้วยหัวรองเท้านะครับคาบที่แล้วเราเรียนการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในไปแล้วนะครับคาบนี้เราจะเรียนกัน คือการส่งบอลด้วยหัวรองเท้า หรือการจิ้มส่งบอลนั่นเองนะครับ มันจะมีกี่ขั้นตอนนะครับ มันจะทำยังไงบ้าง ยากหรือง่าย เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันครับนักเรียนครับ ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกับการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ นักเรียน ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือการวางเท้านั่นเองนะครับ การวางเท้าก็คือนำเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ วางให้ขนานกับลูกฟุตบอลนะครับ ออกมาห่างจากลูกฟุตบอลสักเล็กน้อยนะครับ ให้เรามีพื้นที่สามารถเหวี่ยงเท้าแล้วก็ส่งมันไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราถนัดเท้าขวาให้เอาเท้าซ้ายวางนะครับ แล้วก็ถ้าเราถนัดเท้าซ้ายก็สลับกันนะครับ เอาเท้าขวาวางให้ขนานกับลูกฟุตบอลนะครับ ไปชมกันครับนักเรียน และขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการเหวี่ยงเท้านะครับอ่ะนักเรียนอาจจะงงนะครับ ว่าการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการแบะเท้าออกนะครับ แต่การส่งบอลด้วยหัวรองเท้านะครับ จะไม่มีการแบะเท้าออกนะครับ เพราะเราส่งบอลโดยการจิ้มหัวรองเท้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะขั้นตอนที่สองของเราก็จะเหวี่ยงเท้าเลยนะครับเหวี่ยงเท้าไปด้านหลังนะครับ ย่อเข่าเท้าข้างไม่ถนัดมาเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้สรีระของเรามันเอื้อต่อการส่งบอลได้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ขั้นตอนที่สามนะครับนักเรียนก็คือการเหวี่ยงเท้าไปด้านหลังอีกเหมือนกันนะครับแต่ในขั้นตอนนี้นะครับจะเหวี่ยงเท้าไปข้างหลังแบบเป็นเส้นตรงนะครับเหวี่ยงไปตรงๆเพื่ออะไรนะครับนักเรียนเพื่อน้ำหนักที่เราจะส่งให้ลูกฟุตบอลนะครับระยะไกลระยะใกล้นะครับถ้าระยะมันไกลขึ้นเราก็ต้องเหวี่ยงให้มันแรงขึ้นนะครับน้ำหนักลูกฟุตบอลจะไปถึงเพื่อนแบบพอดีนะครับนักเรียนและจะต้องให้หัวรองเท้านะครับนักเรียน จิ้มโดนกลางบริเวณของลูกฟุตบอลนะครับถ้าเราโดนข้างล่างลูกบอลก็จะไปไม่เร็วนะครับและถ้าโดนข้างบนก็จะไม่ไปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ปลายเท้าให้โดนตรงกลางของลูกฟุตซอลหรือลูกฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ และขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อเราวางเท้าแล้วเหวี่ยงเท้าแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือหลังจากที่หัวรองเท้าเราไปโดนลูกฟุตบอลแล้วนะครับ เราก็จะมีการส่งเท้าตามนะครับหรือว่าการ follow เท้านั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับนักเรียนว่าทำยังไงนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับชั่วโมงการเรียนพละศึกษานะครับในเรื่องกีฬาฟุตซอลนะครับทักษะการส่งบอลด้วยหัวรองเท้านั่นเองนะครับผม นักเรียนยากไหมครับ ฮะ <laughs> นักเรียนบางคนก็บอกว่ายากนะครับนักเรียนบางคนก็อาจจะบอกว่าง่ายนะครับแต่คุณครูเชื่อว่าถ้านักเรียนได้ฝึกฝนทักษะ จากชั่วโมงที่แล้วนะครับในเรื่องการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในไปแล้วนะครับนักเรียนมาเรียนเรื่องการส่งบอลด้วยหัวรองเท้าจะรู้สึกว่าไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าทักษะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแค่การส่งบอลเท่านั้นเองนะครับผมส่วนการบ้านในชั่วโมงวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไปนะครับว่ามีการบ้านอะไรนะครับและขอให้นักเรียนทำส่งมาตามวันและเวลาที่กำหนดด้วยนะครับผมแล้วก็จะทิ้งท้ายไว้นะครับนักเรียนก่อนเรียนวิชาพละศึกษาทั้งก่อนและหลังนะครับนักเรียนอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้พร้อมนะครับที่จะออกกำลังกายและยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้มันคลายตัวหลังออกกำลังกายด้วยนะครับนักเรียนแล้วก็ที่สำคัญเลยในยุคของโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับก็คือการล้างมือมือเราสัมผัสลูกฟุตบอลลูกบอลสัมผัสพื้นนะครับก็อย่าลืมล้างมือแล้วก็ไปทานข้าวหรือว่าไปไหนก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะครับนักเรียนครับก็สำหรับชั่วโมงพละศึกษาในชั่วโมงนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันในชั่วโมงหน้านะครับเดี๋ยวมาดูว่าชั่วโมงหน้าจะมีทักษะอะไรนะครับผมและอย่าลืมนะครับชั่วโมงหน้าครูอาจจะมี challenge เหมือนชั่วโมงที่แล้วนะครับนักเรียนก็รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ